คัดจากประวัติ พระคุณเจ้า หลวงปู่ชอบฐานสโม บันทึกโดยหลวงครูบากล้วยพระวีรศักดิ์ ธีรภัทโท ตอนระลึกชาติให้ลูกศิษย์ สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คืนวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่บุญยฤทธิ์ ปันทิโต ท่านพาเฮียเม้ง คุณกวงเม้งแซ่เล้า พี่ชายเฮียเม้ง โยมดำ คนขับรถให้เฮียเม้ง มิสเตอร์จอห์นเป็นฝรั่งชาวแคนาดา เคยบวชกับหลวงปู่ล่าเขเขมปัตโต วัดภูจอกอ และเคยไปอยู่จำพรรษาปฏิบัติกับองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนที่วัดป่าบ้านตาดหลายปีก่อนที่จะลาสิกขา เข้ามาพักกับหลวงปู่ชอบฐานสโมที่กุฏิโรงเก็บรถ หลวงปู่บุญยฤทธิ์ท่านกราบเรียนหลวงปู่ชอบว่ากับตอนกับผม อยู่วัดป่าบ้านใหม่ แม่ฮ่องสอนกับผมนิมิตเห็นตนเองเป็นฤาษีเดินจงกรมอยู่บนอากาศเหนือ เมืองเชียงตุงประเทศพม่าในนิมิตนั้น กับผมเห็นท่านอาจารย์เป็นฤาษีดาบส เห็นท่านพระอาจารย์ลีวัดอโศการาม ท่านทอง หลวงพ่อ ทองจันทสิริวัดอโศการาม ท่านไพบูลย์พะเยาหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล พระบ้านนอก ครูบากล้วยพระวีระศักดิ์ ธีรภัทโท ผู้บันทึก พากันเป็นฤาษีดาบสปฏิบัติด้วยกันเรื่องนิมิตนี้ มันมีที่มาอย่างไร ขอท่านอาจารย์พิจารณาให้เก้ากับผมทราบด้วย องค์หลวงปู่ชอบสิ่งที่บุญยฤทธิ์เห็นในนิมิตส่วนหนึ่งนั้นคืออดีตชาติหนึ่งของพวกเรา เคยปฏิบัติถือศีลพจน์มานำกันชาตินั้นเราเกิดเป็นอาจารย์ฤาษีสอนธรรมสมาบัติให้พวกท่านอยู่เมืองยอนพม่า ชาตินั้นเฮามีบริวารลูกศิษย์ฤาษีหลาย ที่นั่งอยู่นี้ท่าน หลวงปู่บุญยฤทธิ์โบย ผู้บันทึก เคยเป็นลูกศิษย์เฮาในชาตินั้น ในชาตินั้นบุญยฤทธิ์ตายอยู่แม่ฮ่องสอนเฮากับโบยตายอยู่เชียงดาวท่านเปลี่ยน อาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปตายอยู่เชียงแสนท่านไพบูลย์หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลตาย อยู่พุกามยาวเมืองพะเยา หลวงปู่บุญยฤทธิ์ท่านกราบเรียนหลวงปู่ชอบกับผมขอนิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์แสดงธรรมระลึก ชาติให้ทุกคนนี้ ได้รู้ เพื่อเป็นธรรมานุสติเตือนใจในการปฏิบัติ พอหลวงปู่บุญยฤทธิ์ขอโอกาสองค์หลวงปู่ชอบ ท่านตึงใส่หลวงปู่บุญยฤทธิ์ทันที สี่ชาติที่ท่าน ผ่าน มาบุญยฤทธิ์เป็นฤาษีอยู่พม่า หนึ่งชาติตายจากนั้นก็เกิดเป็นฤาษีอยู่เชียงใหม่อีกหนึ่งชาติ ตายจากนั้นก็เกิดเป็นฤาษีดาบสอยู่ภูหลวง เมืองเลยอีกสองชาติตายจากนั้นก็ เกิด เป็นท่านบุญยฤทธิ์ในชาตินี้ หลวงปู่บุญยฤทธิ์ถามองค์หลวงปู่ชอบระลึกชาตินี้ท่านอาจารย์ใช้เวลานานไหม องค์ ท่านหลวงปู่ชอบตอบ หลวงปู่บุญยฤทธิ์จิตเฮาเป็นวสี มีชำนาญในสมาธิ ฟ้าแลบขึ้นยังบ่ทันดับแสงเฮาระลึกชาติให้สัตว์โลก ทั้ง หน้าย้อนหลังในเวลาเดียวกันได้เก้าสิบเอ็ดกัป ท่านอาจารย์ใหญ่มั่นพลระลึกชาติอดีตอนาคตได้หนึ่งอสงไขย หลวงปู่บุญยฤทธิ์ถามหลวงปู่ชอบเท่าแก่มิง นี้อดีตชาติเขาเป็นอะไรตอนอายุสิบสี่ มันยังเป็นเด็กลูกจ้างปั่นจักรยานส่งขนมปังอยู่ ทำไมมันถึงรวยเป็นเศรษฐีได้ในปัจจุบัน องค์ท่านหลวงปู่ชอบบอกแต่ก่อนเท่าแก่มิงมันเกิดเป็นขอทาน อยู่เมืองอินเดียอนา นา บิน ทิกะ เศรษฐี ตั้งโรงทานนิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระสาวกมาทำบุญอยู่บ้านเท่าแก่เม้งมันไปขอทาน อาหารจากโรงทานมันระลึกว่าชาติของ นี่เกิดมาทุกข์ยาก บ่มีอยู่บ่มีกิน ถือกะลาหาขอข้าวเขากิน จิตมันเกิดศรัทธาในพระพุทธเจ้า เอาข้าวสุกของได้รับแจกทานมายกถวายพระพุทธเจ้าสมณโคดม ทั้งหมด พระองค์เจ้าฉันข้าวปั้นหนึ่งก้อนให้เถ้าแก่เม้งเห็น จิตมันเกิดปิติในบุญนี้หลาย ปรารถนาขอให้ผู้ข้าอย่าได้อดได้อยากนับแต่ชาตินี้เป็นต้นไป บุญจังบุญนี้จังให้เถ้าแก่เม้งได้เกิดเป็นฤาษีบ่อดบ่อยากในชาตินี้ อย่าทิ้งนิสัยศีลทานเจ้าของ ชาติต่อไปกะสิบ่ได้อดได้อยาก เถ้าแก่เม้งพอฟังท่านหลวงปู่ชอบบอกอดีตที่ผ่านมาของตนเอง เถ้าแก่เม้งน้ำตาไหลพรากออกมา เถ้าแก่เม้งบอกหลวงปู่ชอบกับผมขอเอาหลวงปู่เป็นหลักใจ เอาหลวงปู่บุญญฤทธิ์เป็นหลักใจในชาตินี้ องค์หลวงท่านหลวงปู่ชอบบอกเถ้าแก่เม้งดีๆ บุญญฤทธิ์คือเฮา เฮากับบุญญฤทธิ์คือแผ่นทองอันเดียวกัน หลวงปู่บุญญฤทธิ์ถามหลวงปู่ชอบ ทิดจรฝรั่งนี้อดีตมันเคยเป็นอะไร มันเป็นฝรั่งทำไมมันถึงได้มาบวชอยู่เมืองไทย องค์ท่านหลวงปู่ชอบบอกทิดจอดมันเคยเกิดเป็นไก่อยู่พม่า ตายจากเป็นไก่อยู่พม่า มันก็ไปเกิดเป็นหมาอยู่อินเดีย ตายจากหมา มันก็เกิดเป็นคนขอทานอยู่อินเดีย เป็นหมู่ขอทานกับเถ้าแก่เม้ง มันเห็นพระพุทธเจ้ากับพระสาวกฉันข้าวมันอนุโมทนายินดี อยากบวช มันเลยได้บวชในชาตินี้ มันบ่ได้ตั้งปรารถนาบวชปฏิบัติให้พ้นทุกข์ วาสนามันเลยได้แค่บวชบ่พ้นทุกข์ หลวงปู่บุญญฤทธิ์ท่านถามแต่ก่อนนี้พระบ้านนอกผู้บันทึกเป็นใคร องค์หลวงองค์ท่านหลวงปู่ชอบบอก แต่ก่อนมันเป็นลิงหัวหน้าวอก อยู่ผาจรุย อำเภอป่าแดงจังหวัดเชียงราย ถูกเขายิงตกหน้าผาตาย เจ็ดสิบเจ็ด ชาติ ที่แล้วมันเกิดเป็นพญานาคน้ำพุง เกิดเป็นพญานาคอยู่หนองหัวหมู จังหวัดอุดรอีกหกชาติ ชาติเกิดเฮาเกิดอยู่ท่าแขกประเทศลาว มันเป็นมันเกิดเป็นหลานเฮา ชาตินั้นมันเกิดเป็นลูกอีแต๊ะ เสริมสิริผสมพงษ์ ชาติเฮาเกิดอยู่ท่าแขก ประเทศลาว ในชาตินั้น ท่านจวนพระอาจารย์จวนกุลเฉฏโถ เกิดเป็นลูกชายเฮา เท่าเชียงหมุนเป็นพ่อเสี่ยว ขอจบบรรยายเพียงเท่านี้ครับ